เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Online เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ skin ใหม่ของไอชานะก็แบบว่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี้นะก็คือเมื่อวานนั่นแหละอยู่ๆก็ได้มี skin ใหม่เข้ามาแบบไวมากก็คือไม่ได้ทันตั้งตัวนะเปิดเซิร์ฟมาก็คือ skin เข้ามาเลยก็จะมี skin ไอชากับออฟนะที่มาในธีมของชุด maid นะซึ่งบอกได้เลยว่าชุดของออฟเนี่ยก็ดูเอาละกันว่ามันเป็นยังไงนะ ก็คือแบบ <laughs> คือแบบว่ามันก็เท่ดีนะ เออผมก็ชอบแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อนะ ก็ซื้อไอชามาก่อน ซึ่งเรื่องของราคา skin เนี่ย skin ไอชาจะตกอยู่ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ ส่วน skin ของออฟเนี่ยประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้นะ ก็สามารถไปซื้อกันได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ โดยไอชาก็ถูก buff มาด้วยนะครับ ใน balance ที่ผ่านมาเนาะ ก็ทักษะอย่างไฟโตเนี่ย เดิมทีแล้วอ่ะเขาจะเพิ่ม speed ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตัวเองด้วย แต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่มให้เพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตัวเองเนี่ยได้ stamina เพิ่มนะครับ หรือว่าพลังกายเนี่ยเพิ่มขึ้นสิบหน่วยด้วยนะ ก็คือกดปุ๊บมีพลังกายวิ่งต่อ เออ คือแบบว่าตั้งแต่ปรับมานี่ไอชาก็เกลื่อนเซิร์ฟอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นตัว support ที่แบบ support แบบบลูทูธอ่ะ คืออยู่ตรงไหนก็ช่วยเพื่อนได้อ่ะ เออแบบเพิ่ม speed ให้เพื่อนได้เนาะโดย cipher ที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นปรมาจารย์ศาสตร์ The Watcher นะครับ ก็คือเห็นออร่า item ใน map ยี่สิบ เมตรเนาะ แล้วก็ปรมาจารย์เข็มฉีดยานะครับ ก็เอาไว้เดินฉีด ส่วน relic ที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น relic ของซาตีเฟนนะครับผม ก็คือลดเวลาการใช้เข็มฉีดยาลง หนึ่งจุดห้า วินาที แต่ว่าถ้าใช้ relic นี้เนี่ย เราจะฉีดยาอยู่ที่ สามจุดห้า วินาทีนะครับผมโอเคครับผมก็ คิว อาร์ Code สำหรับสัปดาห์นี้อย่าลืมที่จะสแกนเพื่อที่จะได้รับส่วนลดนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะว่าไอชามันจะตึงไหมนะ คือแบบว่า support ได้ดีขนาดไหน ไป มาครับผมแล้วเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยู่กันในด่านโรงพยาบาลร้างตึก A ครับผม ก็ไม่ได้ดูผมเล่นผู้มาเยือนแล้วก็อัดคลิปจุกมาน่าจะนานแล้วปะเพราะผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้ทำมานาน เราดู skin กันก่อนเลย เฮ้ย ก็แบบว่าคุ้มค่ากับห้าร้อยที่จ่ายไป โอเค มาถึงเราก็เปิดกล่องเลย
ผีอยู่เยอะแยะเลยค่ะ
เฮ้ย กิมหมอ
งานกันไหมคะ
แต่ผมขอเพิ่มเสียงเกมแป๊บนึง เจอกิมแฟมิลี่ว่ะ เอาจริงเกิน จะไล่ผมหมอ ผมจีบไปเล่นนี่ดีกว่า น่าจะไล่ผมว่ะ ไอชาต้องมาจูอีกแล้ว ทำไมกันหนา แล้วก็กดสติกเกอร์แจ้งเพื่อนนะว่ามี decoy มี decoy อยู่ตรงนี้นะ เลี้ยวไหมต้องเลี้ยวแหละ เพราะว่าไอชาอยู่ใกล้ ถ้าไม่เลี้ยวคือเป้าหมายมันก็ชัดเจนเกินไปไหม ใช่ไหม ไล่ชาติสินะ แต่ถ้าออฟเลื่อนรถอะหรือว่าตีเป็นไล่ใครไล่ออฟปะ ถ้าเพื่อนเลื่อนรถเดี๋ยวเราจะกด fighting ไฟโตให้นะ เพื่อที่จะเพิ่ม speed ให้ออฟแบบว่าแรงขึ้นไปอีกแต่แค่นี้ก็แรงอยู่แล้วล่ะ เฟดปะ เฟดนะเสียงแบบเฟดปะ แท่นตอนนี้ก็ถือว่า ค่อนข้าง slow นิดนึงแต่เราจะรีบไปปัก โอ้ยมีกระต่ายมีกวางอยู่นี่ด้วยอ่ะ ต้องหาอะไรมาเคลียร์ช่วยเพื่อนนั่นน่ะเดี๋ยวนะ แย่ละต้องเปิดได้อาวุธอะกล่องเนี้ยถ้าไม่ได้ก็ โหไม่ได้วะ รับเลยหรอ รับเลยหรอ เอาว่ะยอมโดนตีเลยว่ะ เราตรวจดีกว่า ตอนนี้น่าจะได้เวลาตรวจละ เราอย่าเพิ่งไปยืนดูเขาจู้กัน เอา skill check ขึ้นมาดีเลย
ยามพัฒนาภกาสจะ
ดีนะแท่นไม่แตก
สัพเพทวาปีศาจเจวะอาลวกาทโยปิยะ
ผมจะเอาแท่นนี้ออกก่อนนะ
คังคังตารปัตตังทิสวาสัพเพยะขาปลายันติสักกสาวชิราวุธัง
มันจะได้แบบว่าแท่นไม่ติดกันเกินไป
เวสวรรณสักคทาวุธังอาลวกัสสะทุสาวุธังยมนัส
โอ้ยมันมาไล่ผมมา ว้าวได้ stamina สิบหน่วยแล้วก็ speed ด้วย run นะ run นะ run นี่ก็คือแบบไม่ไล่แล้ว หนีนะเพื่อนอะไรอย่างนี้นะ เอาตะปูปักเล่นไว้ก่อนหนึ่งอัน โอ้แท่นข้างบนก็ติดกันอยู่นะ แสดงว่าต้องเอาแท่นบนออกแทนแล้ว
สัพเพทวาปีศาจเจวะอาลวกาทโยปิยะคังตารปัตตังทิสวาสัพเพยะขา
จริงๆแล้วในฮาเลมของชาก็ยังไม่มีผีเลยนะคะ
ปลายันติสักกสาวชิราวุธังเวสวรรณสักคทาวุธังอาลวกัสสะทุสาวุธังยมนัสสะนยนา
อ่าเรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่งแท่นวิธีครับไปกันต่อ ไปกันต่อปักแท่นนี้ส่วนเลย สองแท่นท้ายไม่จะไกลกันมากเลยเห็นปะ ดังนั้นแล้วต้องเอาแท่นนี้ออกก่อน
สัพเพทวาปีศาจเจวะอาลวกาทโยปิยะ
สวัสดีค่ะทุกคนเบอร์ช่วยด้วยค่ะมาแล้ว
คังคังตารปัตตังทิสวาสัพเพยะขา
จังหวะนี้ก็คือต้อง
ปลายันติสักกสาวชิราวุธังเวสวรรณสัก
ที่นี่มัน
พูดแข่งกับไอชา
เล่นมาเลยค่ะ
เอ้าทำไมเลี้ยวอ่ะ แล้วออฟฮิว อ๋อพี่ไปแล้วแล้วฉันล่ะ แล้วฉันล่ะทีม พอเดอร์ไกด์เหรอเขาไม่เขากดโล โดดผีมียา อยู่ข้างๆเราเลยครับเสียง ผมว่าน่าจะฉีดทันนะ
ฉันจะจัดการแก
โดดผีมียานี่ไงยามาแล้ว เรามี relic ของสตีเฟนนะครับดูฉีดยาโคตรเร็วอ่ะโคตรเร็ว ฉีดยา สามจุดห้า วิครับน้องๆโอ้โห เขาจะไล่ผมเหรอ นี่ครับเวลาเรา จะฝ่า ดงกวางไปได้ก็ต้องทำอย่างนั้นนะ อันนี้คือเทคนิค
เจอเลย
มันก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้ว เขาปล่อยกระต่ายไล่ผมเหรอ เฮ้ย Poltergeist เพื่อนเคลียร์กระต่ายให้ โอ้จะโดนดูแถบแล้วน่าไม่เอาครับไม่ไฟครับ
เลย
โอ้ได้เตมิน่าสิบหน่วยคือแบบว่า ฉีกไปโคตรไกลเลยอ่ะ ไล่ผมอยู่นี่แหละ ผมรอเขาพังสักด้านหนึ่ง ด้านบนมีสายสิญจน์ใช่ไหม
ส่งผีพายไปบอก
โอเคเราเคลียร์กระต่ายแล้ว เหมือนตัวหลักจะอยู่ด้านล่างเรานะ เฮ้ยมงเหรอ
มาเดี๋ยวนี้
เอ้ยโดนโดนเนี่ย ลิฟต์อยู่ชั้นหนึ่ง แต่เราไปโดดก่อน เฟดตาม ไม่ได้ไล่ผมนะ เด็กอยู่ข้างบนเอ้ย โอ้โห หูฟัง หูฟัง HyperX มันจะติดได้ป่าวะ เฮ้ย เราเร็วกว่ากวางว่ะ น้องๆ เราเร็วกว่ากวางอ่ะ คือเราไม่โดนเฉย โลมันไม่หมดอ่ะ ขอ อุ้ย เอาไปเลยหนึ่งหมัด อยู่นี่ ยังไงดี ผมว่าเขาน่าจะเจ็บแล้วอะ ตัวหลักเฟดอยู่นี่ว่ะ ตัวหลักมันเฟดอยู่ โอ้ยกระต่ายติดผม ต้องต่อยกระต่ายว่ะ โอ้โลอีก แม่ม โล่มันหนูนึกว่าโล่ไปแล้วว่ะ เสียดายอ่ะ แล้วคือผมติดกระต่ายด้วยถ้าผมไม่ต่อยกระต่ายนี่ผมโดนดูแท็บได้ง่ายๆเลยนะ เมื่อกี้ก็เลยเลือกต่อยกระต่ายไปหมัดหนึ่ง เฮ้ยเข้าตู้
โอ้ยกลัวจะลม วิ่งไปสิไอซิกาวิ่งเร็วเข้าวิ่งสิ
ไอชาตินี่เป็นตัวล่อผีจริงๆ
ไม่เอาแล้วออกไป
ตัวหลัก สิบหน่วยหรอพอป่าวะ ยี่สิบ ขาดอีกยี่สิบ damage โอ้ย อ่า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  มาแล้วมาแล้ว <laughs> ให้เพื่อนต่อยให้ฮะเราไม่อยากเสียมัดเนี่ย เสียงอยู่ข้างล่างเนี้ย ต้องหาของผสมแล้วแหละสตีเฟน
Stay away.
สตีเฟนสองฮิตเหรอ วัดใจ หมัดวัดใจ ไม่ตายวะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ตายว่ะน้องๆอ่า ไม่อี คือผมต้องยอมให้กวางตีเลยนะเมื่อกี้ เพราะเขาจะไม่ได้เลือดจากการ ฆ่าเรานะเมื่อกี้เฮ้ยแต่ว่าเกิดมาเรามีบาเรียต่อยเลยปะล่ะ เกิดมาเรามีบาเรียต่อยเลยปะล่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยอยู่ข้างบนจริง ต่อยเลยปะล่ะ นี่ไงโดนไงโดนจังหวะที่เผลอ โดนจังหวะที่เผลอ โดนจังหวะที่เผลอไง <laughs> เมื่อกี้แบบว่าไง ไอชาสายไฟครับเราไม่ใช่สายวิ่ง เราหวดอย่างเดียวเลือดน้อยไม่น้อยไม่สนคือเมื่อกี้กระต่ายติดเพื่อนนะ ก็เลยแบบว่า สามารถเล่นได้ เรียบร้อยครับเกมนี้ก็ตึงเอาเรื่องอยู่นะเออคนเล่นกิมก็คือเล่นเป็นเล่นโหดด้วยนะเขาวาง วางตัววางอะไรได้แบบเอาเรื่องเลยอะ ทั้งกวางทั้งกระต่ายเลยดักมุมหมด โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าใครอยากดูผมเล่นตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์มาขอได้คลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเป็นออฟเนาะเพราะว่ามี skin ไอชามาคู่กับออฟเดี๋ยวเรา ไว้รอดูติดตามคลิปต่อไปละกันโอเคครับผมก็บ๊ายบายครับ